สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ผมอยู่ที่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ ก็จะมีการแห่เทียนเข้าพรรษาประเพณีของอำเภอเขาวงนะครับ วันนี้ด้านหลังผมกำลังตั้งขบวนนะครับ ที่ผมอยู่นี้นะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยังนะครับ อันนี้คือแม่น้ำยังนะครับท่านผู้ชม เป็นสะพานอยู่ที่ อำเภอเขาวง ก่อนที่จะเข้าอำเภอเขาวงเนี่ยจะผ่านสะพานแม่น้ำยังนะครับ นี่ขบวนก็ได้เริ่มแล้วนะครับ อยู่ตรงที่ หน้าปตท.อำเภอเขาวงนะครับ อันนี้เป็นขบวนของโรงเรียน กุดกว้างสวาสดิ์วิทยานะครับ ขบวนก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู น้องๆก็เดินมาร้อน <laughs> นั่งพักรอนางรำนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นางรำของขบวนนี้กำลังรำอยู่หน้าเต็นท์ พิธีนะครับ ให้คณะกรรมการได้ชมความสวยงามของ ขบวนแห่นะครับ
ครับผม กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
และก็พ่อแม่สู้ผู้สู่คนนะครับ
น้องๆใส่ชุดขาว
ขบวนที่ท่านกำลังรับชมรับฟังในขณะนี้นะครับ
นะครับ
เป็นขบวนของโรงเรียนกุดกวางสวาสดิ์วิทยาของเฮานะครับ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเทวินชายโคตร
เขาวงดงอู่ข้าวสาวภูไทยงาม
รองผู้อำนวยการทินกรพ้นศรี
มาทางนี้นะครับ
พร้อมโดยคณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนกุดกวางสวาสดิ์วิทยาของเฮาครับผม
น้ำตกพลิ้วทิวเขาเรียงราย มากมายผ้าห่มอุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใสทฤษฎีใหม่ครับ น้ำพระทัยจากในหลวงนะครับ
Welcome. Traditional is our history
ครับขบวนแห่ยาวมากนะครับ
and the festival is Buddhist tradition.
เป็นกิโล2 กิโลนั่นแหละนะครับยาวมากเลย
I Buddhist
อันนี้ก็จะเป็น
is on
รถเทียนเข้าพรรษานะครับ
Asadhan Buncha Day and
รถเทียนเข้าพรรษา
Khao Phansa Day.
กุดกว้างสวาสดิ์วิทยา
Every year in many
ครับ ตามมาด้วยขบวนฟ้อนนะครับ
provinces, the position
ของโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา
that you are watching here is the candle กว้างสว่างวิทยา School by the leadership of the director
ฟ้อนชนเผ่า
Mr. Kevin
น้ำเต้าปุ้ง
Chayahon. Thank you. Thank you.
ค่ะในปีนี้นะคะ ล่ามภาษาอังกฤษนะคะ
น้องๆครับ
โดยเด็กหญิง
มีล่ามภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
มังนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2/2ค่ะ Are you excited?
Yes.
ไทยดำนั้นสวยสุดซึ้งข้าวขาวงามเป็นหนึ่งเมืองแขกคือแน่แต่ หันมากับช่างผู้ไทยไหลเข้าประเทศนี้แต่เขาบอกให้ถึงไปกัน อยู่บ้านฟังต่างแต่ประเพณีเต่าผู้ไทยใจดีเพิ่นบ่ลืมคำเขาเอาลาไปกลัวไม่ลงกวงนี่ละเด้อนี่ละตุ้มหมูเจ้าแนวเสือเผ่าผู้ไทย
ของโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยากำลัง ผ่านสายตาของท่านคณะกรรมการนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเป็นขบวนเทียนของโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา โดยการร่วมมือร่วมใจของคณะคุณครูและนักเรียนทุกๆคนค่ะ
แม้แล้วครับปีนี้นะครับทางโรงเรียนกุดกวางสวัสดิ์วิทยาของเฮานะครับ ได้รวมแรงรวมใจกันนะครับ แกะสลักต้นเทศนะครับออกมาอย่างสวยงามนะครับ เรียกได้ว่าทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจกันเลยทีเดียวครับผม ซึ่งความเป็นมาของเทียนพรรษาของโรงเรียนกุดกวางสวัสดิ์วิทยาของเฮานะครับ ชาวพุทธนะครับจะยึดถือประเพณีนำเทศนะครับ ไปถวายแก่พระภิกษุ ในเทศกาลเข้าพรรษานะครับ เพื่อพัฒนาให้ตนเองนะครับเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบประดุจแสงสว่างของดวงเทียนนะครับ สำหรับต้นเทียนของเฮ้านะครับ จะมีการแกะสลักลวดลายนะครับ ในโซนของลำต้นเทียนนะครับอย่างวิจิตรสวยงามนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ลวดลายพระพุทธรูปนะครับปางพระเมาลี่นะครับ หรือปาง เพิ่นตัดผมนะครับ ปางทรงตัดพระเมาลีนะครับ เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ เจ้าไส้สิทธัตถะนะครับ ในพระอริยบทนะครับ ประทับหนังนะครับหรือ ประทับแท่นพระหัตถ์ซ้ายนะครับ ทรงโลบพระเมาลี่ไว้พระหัตถ์ขวานะครับทรงพระขัน ทำอาการทรงตัดผมนะครับ พระเมาลี่นะครับ
ลวดลายของ รถเทียนโรงเรียนกุดกว้างสว่างวิทยานะคะ มีทั้งพญานาคนะคะ ซึ่งเกล็ดของพญานาคนะคะ เป็นการร่วมมือร่วมใจของคณะคุณครูทุกๆท่านนะคะ ทั้งต้มเทียนนะคะ ต้มขี้ผึ้งแกะเทียนหลอมเทียนเองนะคะ ถ้าถามคณะคุณครูทุกๆท่าน ทุกๆท่านสามารถอธิบายลวดลายของเทียนได้ทุกคนค่ะ
อันนี้ละเนอพี่น้องเพิ่นว่าเพื่อว่าโมงเมืองเขาวงนะครับเซาเยื่อจูงแหนเพิ่นมาเบิงสิ่งพิมพ์แค้นยังจนจนนะครับ มันสีเศร้าหมองได้แนวเลอครับผม
ลำจบแล้วนะครับ
The position
โรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยา
Nature
อยู่ตรงนี้ เองนะครับ
all of students at กุดกว้างสว่างวิทยา
นี่นะครับ โรงเรียนก็อยู่ตรงนี้
About the item and the promote culture and traditional in our district.
ซึ่งสิ่งที่น้องอธิบายไปนะคะ เป็นการร่วมมือร่วมใจระหว่างคุณครูและนักเรียนโรงเรียนกุดกว้างสวาสดิ์วิทยานะคะ ที่จะ present นะคะ ลักษณะของ วัฒนธรรมของชาวภูไทยและประเพณีของชาวอำเภอเขาวงค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นขบวนของฮีด12ของ14นะครับผม